ผมจะมาบอกราคาอะไหล่นะผมว่าซื้ออะไหล่มาจากไหนบ้างแล้วก็ในราคาเท่าไหร่นะผมชิ้นแรกเลยแล้วกันก็จะเป็นโช้คพอร์ตนะผมโช้ค โอเคทุกคนก็วันนี้ผมจะมาบอกราคาอะไหล่และก็ที่มาที่ผมซื้อมานะผมว่าผมซื้อมาจากไหนแล้วก็ราคาเท่าไหร่นะผมก็เดี๋ยวจะมาดูเลยนะพยายามดูอย่ากอนะเพราะว่าถ้ากอเนี่ยคุณจะไม่รู้ราคานะผมนะ ก็ชิ้นแรกเลยแล้วกันเอาอะไรดี
โชคเลย
แก๊สซี่ไหม
เอาเอาเลย
ชิ้นแรกเลยแล้วกันโช้คที่ผมถอดออกนะผมถอดออกไม่ใช่ว่าไม่ใช้นะผมเก็บไว้ใช้อยู่นะทุกคนก็ไม่ขายนะผมหรือว่าถ้าอยากจะซื้อเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะบอกเพจให้นะผมราคาไม่แพงมากผมจะบอกสรรพคุณสรรพคุณนึกว่าขายยาก็โช้คตัวนี้เนี่ยสามารถปรับ rebound ได้นะทุกคน rebound ก็แบบ ความหนืดป่าวะผมลืมทุกคนแล้วก็ความแข็งของสปริงนะผมเนี่ย เคยรีวิวไปแล้วเดี๋ยวไปดูรีวิวเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะบอกที่มาของโช้คตัวนี้เลยแล้วกันทุกคนก็สั่งมาจากเพจนี้นะผมราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะผมแล้วแต่ร้านนะแต่ว่าไม่เกิน 4,000 แน่นอนโช้คตัวนี้นี่นะครับผมเพจที่ผมสั่งมาก็นี่เลย นี่เลย เห็นไหมแกสซี่ รวมพลคนแต่งมอเตอร์ไซค์เห็นปะ
นี่
หน้าเพจเขาก็จะมีแบบไปรีวิวโช้คก็ประมาณนี้นะผมเพจแกสซี่ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ในราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทนะมันจะมีแบบกระป๋องด้วยนะเอาจริงๆอ่ะที่จริงเราจะซื้อแบบว่ามีกระป๋องแต่ว่ามันต้องแบบ
ใช่เหรอ อ่า เจาะเพิ่ม
มันต้องเจาะนะผมพวก part ดำผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเอาแบบนี้ดีกว่ามันก็สวยดีเน้นแบบว่าเฮ้ยเหมือนเดิมหน่อยว่าของเดิมเนี่ยมันไม่มีกระป๋องไง
อ่า
มันใส่ได้เลยทุกคนก็โช้คตัวนี้ผมว่าดีมากเลยทุกคน 3,000 กว่าบาทนะในราคา rate ประมาณนี้นะ
โคตรคุ้ม
ผมว่ามันดีนะผมแล้วก็คุ้มแล้วก็งานเขาสวยมากใครที่แบบว่ากำลังแบบว่ามองหาโช้คนะผมแนะนำเลยนะผมแกสซี่นะประมาณนี้ มีหลายสีนะไม่ใช่มีแค่สีนี้สีเดียว
บ้า
ปรับ อีกรอบแล้วกันปรับความแข็งของสปริงได้นะผมแล้วก็ปรับ rebound แค่นี้เองปรับข้างล่างเห็นไหม
ง่าย
มันจะมีแก๊กแก๊กแก๊กเนี่ยความหนืดเนี่ยเห็นไหมปรับกี่ระดับไม่รู้อ่ะผมลืมว่ะแต่มันเยอะมากอ่ะมันหนืดมากอ่ะ เนี่ย เอาลองเลยปะล่ะ
ๆลองดู
ดูนะทุกคนนะทุกคนดูนะ ดูดิโคตรหนืดอ่ะเห็นปะ
ว้าว
อันนี้ปรับสูงไป
ว้าว
เนี่ย เห็นไหม
ว้าว
ผมบอกเลยว่าโคตรหนึบนะครับผมส่วนชิ้นที่2เอาอะไรดีก็จะเป็นท่อหมกนะทุกคนซื้อเลยทุกคนใน Shopee ใน Lazada นะผมส่วนตัวนี้ก็1,000 กว่าบาท Lazada เหมือนกันถามว่าใช้ได้ดีไหม มันก็ไม่แพงมากและอย่างหนึ่งเนี่ยบางตัวเนี่ยที่มือเรามันหมุนไม่ออกอ่ะคือมันยิงออกได้แค่นั้นแหละมันก็ไม่ได้แรงอะไรมากมายนะครับผมแล้วก็ส่วนคนที่ถามว่าพี่เมื่อไหร่มึงจะทำดีมเนี่ยกูดูแต่เวฟมึงมาเนี่ย140หน้าไมค์ตลอดเลย <laughs> เมื่อไหร่มึงจะ160กับบ้านกับเมืองเขาอ่ะก็คันนี้ทำเป็นลูก53นะทุกคน เนี่ย นี่ก็ 53นี่ก็53อ่ะเดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน
โอ้
ก็ประมาณนี้มีฮอตบาวโซเอา
เออ
<laughs> เดี๋ยวค่อยดูแล้วกันคันนี้นะผมเดี๋ยวจะมาถ่ายอีกทีนึงแล้วก็ชิ้นต่อไปเลยแล้วกันเป็นท่อแล้วกันนะผมก็ นี่ ท่อโปรสปีดใช่ไหม
ใช่
เคยรีวิวไปแล้วนะผมเป็นท่อหมก
โคตร
มันจะดังแบบทุ้มๆหน่อยมันจะไม่แบบดังแบบแพดแพดแพดนะทุกคนมันจะดังทุ้มๆหน่อยก็เคยรีวิวไปแล้วลืมแล้วด้วยว่าซื้อมาจากไหนแต่ว่าเขามีลิงก์นะครับผมใน
ใช่
Lazada แล้วก็ใน Shopee สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้ที่ผมรีวิวนะครับประมาณนี้ และท่อใบนี้เหมือนกัน ท่อใบนี้ก็กึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับผมนี่กึ่งหมกกึ่งเปิดนะครับผมแต่ว่าเป็นใบที่เราใส่ล้มไป
ใช่
ถามว่าเราขายไหมเราก็ไม่ขายนะครับผมก็2ใบนี้ราคาจะไม่ถึงพันคนละล้านเลยนะแต่กูจับรวมกันเลยแจ๋วละ <laughs> ก็ท่อใบนี้ไม่ถึงพันนะผมจะดังทุ้มๆท่อใบนี้ก็ไม่ถึงพันหรือว่าพันต้นๆวะ
ประมาณนั้น
ลืมผมลืมนะผมไม่น่าจะไม่ถึงพันใบนี้น่าจะไม่ถึงพันอันนี้จะกึ่งหมกกึ่งเปิด ถ้าบิดก็คือดังแต่ไม่ดังมากไม่ดังมากเคยรีวิวไปแล้ว
ใช่
ลองไปหาดูได้ทุกคนเพราะว่าคลิปรีวิวท่อเนี่ยผมจะมีอยู่ประมาณ 2-3 คลิป
นี่
หรือว่าแบรนด์ไหนอยากส่งมาเนี่ยก็ส่งมาเลยนะครับผมแต่ว่าผมไม่ขายนะครับทุกคนเก็บไว้ผ่าเล่นหรือว่าแบบว่าเฮ้ย เผื่อวันไหนชอบจริงๆก็ เจอกันหน้าชุมชนแล้วกัน
เว้ย
<laughs> โคตรขาย อะไรอีกทุกคนก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากมายนะผม ลืมชุดแบบว่าเซ็ตลูกสูบนะผมสำหรับคนที่ถามมาว่าผมใส่ลูกอะไรอยู่แล้วลูกเนี่ยใช้เป็นทรงไหนนะผมลืมว่ะอันนี้จะเป็น50ทั้งหมดเลยนะ
โอ้
นี่เป็น50ทั้งหมดเลย เวนี้53 ก็ ทรงที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะผมทรงลูกสูบนะมันจะคล้ายๆคล้ายๆตรงนี้ คล้ายๆนะครับผม ตัวนี้เป็นลูกคลิกเนี่ยแต่ว่าไม่ใช่แบบนี้มันจะเป็นทรงคล้ายๆแบบนี้แต่ว่าเป็นแหวนสูง
อืม อ่า
ประมาณนี้ สำหรับคนที่ถามมาว่าพี่เซ็ตช่างเดชเนี่ยราคาเท่าไหร่ที่ผมเอามาใส่เซ็ตช่างเดชเนี่ยจะอยู่ราคาประมาณ 2,000 ไม่เกิน 2,100 รวมส่งนะครับผมคือคุณจะได้หัวฉีดแล้วก็มีลูกสูบนะครับผมแล้วก็มีอะไรอีก
มีสปริงวาล
มีแล้วก็มีสปริงวาล์วคลิกนะครับผมแต่สปริงวาล์วเนี่ยที่ผมได้มาเนี่ย คือคุณต้องไปตัดนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้ตัดมาหรือว่าจะทักบอกเขาก็ได้นะผมว่าพี่ตัดสปริงวาล์วมาให้ด้วยประมาณนี้แล้วมาในเรื่องของ cam เอาให้หมดซะเอาให้มันแล้ว นี่ก็คือ แคมนะครับผมถามว่าได้มาจากไหนอันนี้ DIY แบบไม่หลบวาล์ว
นี่ นี่แม่ธรรมดานั้น
เห็นปะ
เบอร์0
เบอร์0เราซื้อมาจากพี่โอ๊ตนะผมเราซื้อมาจากพี่โอ๊ตนะผมก็คือเดี๋ยวให้ดู เฟซพี่โอ๊ตสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยตอนนี้เขาจัดโปรอยู่นะผมซื้อ cam บวก remap ใช่ไหม
ใช่
โปร remap 1,500บวกกับ cam อ่ะ cam ราคาประมาณเท่าไหร่ประมาณ 700-800 ประมาณนี้นะ
ใช่
รวมส่งเดี๋ยวจะเอาเฟซขึ้นให้แล้วกันนี่ก็คือเฟซพี่โอ๊ตนะครับผมเห็นไหม รับโมเครื่องทำอัตราส่วนเปลี่ยน cam ฟิตเครื่อง cam ช่างเดชยุทธยาอะไรอื่นๆนครสวรรค์อะไรเห็นปะหน้าเฟซพี่เขาก็จะเนี่ย ขายพวกคาบู ขายอะไรของช่างเดชเนี่ยพวกแคมเนี่ยเบอร์1 2 3 4เห็นป่ะอ่ะเนี่ย remap ด้วยโอแอคโกโชว์สาวไปดีบิดกอเร่งปัดปัดปัดเอ้า
โอ้
ก็จะมีพวกเห็นป่ะทุกคนอะไรเนี่ยพวกลูก53เนี่ยเห็นป่ะหัวฉีดอะไรเงี้ย มีท่อด้วยทุกคนเห็นป่ะ
อืม
ท่อช่างเดชด้วย ยังไม่ได้ลองแบบแบรนด์นี้แล้วก็เนี่ยนะมีเยอะแยะเลยของ125ของ110มีหมดนะผม
เต็มไปหมดเลย
สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้แล้ว แคมเนี่ยเราไม่ได้สั่งแค่พี่โอ๊ตนะทุกคน คือผมสั่งกับช่างเดชด้วยคือถ้าทักหาช่างเดชแล้วไม่ตอบคุณก็สามารถซื้อกับตัวแทนได้นะทุกคนผมพูดเร็วป่ะถ้าพูดเร็วก็ <laughs> คอมเมนต์มาเลยทุกคนเพราะว่ามันมีอะไรหลายอย่างไงเพราะว่าเดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายรถด้วยนะครับผมเพราะว่าอะไรติดรถเนี่ยยังไม่ได้บอกส่วนคนที่ถามว่าพี่ขอเพจช่างเดชหรือว่าเฟซช่างเดชหน่อยอ่ะนี่นะครับผมช่างเดชยุทธยานี่คือเฟซจริงเห็นไหม
อืม
โฟกัสเปล่า
จริงนะครับ
ช่างเดชยุทธยา เนี่ยมีเบอร์ด้วยแต่อย่าโทรไปกวนเขานะ เห็นไหมมีคนติดตาม 100,000 พอแล้วพอแล้ว
12,821
สามารถเข้าไปซื้อได้แต่ถ้าพี่แกตอบช้าเนี่ยสามารถซื้อกับตัวแทนได้เพราะว่าอะไรเนี่ยก็มาจากของช่างเดชเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้ก็เดี๋ยวผมจะออกไปถ่ายรถข้างนอกแล้วกันนะผมว่าอะไรรถผมเนี่ยใส่อะไรอยู่บ้างแล้วซื้อมาจากที่ไหนบ้างอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปเจอข้างนอกเลยแล้วกันคนก็ตอนนี้ออกมาข้างนอกแล้วนะครับผมจะมาบอกราคาอะไรนะผมว่าซื้ออะไรมาจากไหนบ้างแล้วก็ในราคาเท่าไหร่นะผมมาชิ้นแรกเลยแล้วกันก็จะเป็นโช้คพอสนะผมโช้คพอสตัวนี้สูง295นะทุกคนสูง295แล้วซื้อมาจากไหนก็ ซื้อจากเพจท่อเจมนะครับผมเดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตามนี้เลยทุกคนเพจท่อเจม ราคาก็จะอยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะทุกคนไม่เกิน 2,000 หรือว่าพันต้นๆนะถามว่าใช้ได้ไหมก็ผมคิดว่าหนึบกว่าโช้คเดิมหนึบกว่ามากด้วยหนึบกว่าโช้คเดิมนะผมแล้วก็ท่อนะผมท่อผมใช้เป็นของ
นี่
TSK นะตอนนี้นะ
อืม
TSK Thailand ซื้อมาจากที่ไหนก็ซื้อมาจากเพจ TSK นะผมทั้งแบบว่าทรงย่นนะแล้วก็ทรงเดิมมีทุกทรงอ่ะทุกคนซื้อท่อนะผมเขาจะแถมตัวนี้ด้วยโคตรดีอ่ะพวงกุญแจเห็นไหม
ง่าย หมอหอ
โคตรสวยผมบอกเลยแต่ว่าของผมแม่งใช้จนหมองหมดแล้วใช้จนลืมอ่ะ ท่อแม่งแรงจัด <laughs> ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้ว arm เนี่ยผมไม่ได้ซื้อออนไลน์มานะผมซื้อมาจากตลาดพูนซับนะครับผมในราคาเท่าไหร่นะประมาณ
พัน
1,000 นะครับผมเพราะว่ามันเป็น
ใช่
arm ย่นถ้าเป็น arm ปกติหรือว่าเท่าเดิมเนี่ยมันอยู่ประมาณ800-900ประมาณนี้ทุกคน
อ่า
แล้วล้อเนี่ยใช้เป็นของยัสซ่านะผม เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นของน่าจะเป็นของนอกหรือเปล่านะเป็นของนอกซีรีส์ใหม่นะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนราคาก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะ
อ่า
ประมาณ 2,000 ป่ะ
ใช่ประมาณ
ผมลืมราคาทุกคนเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยไม่ได้ซื้อนะผมเขาสปอนเซอร์มาแบบว่าให้มาลองใช้ให้มารีวิวประมาณนี้ทุกคน
เพราะว่าอันเก่ามัน
แล้วส่วนโช้คหน้าเนี่ยผมตัดนะครับผมตัด
บิน
1.5 แล้วก็ตัดสปริงด้วยตัด 1.5 แล้วก็ไม่โหลดเพิ่มก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหม
ทรงก็จะ เหินๆนิดนึง
แต่สำหรับคนที่ไม่อยากตัดนะครับผมเวลาคุณโหลดเนี่ยมันก็จะทะลุบังโคลนคุณต้องเจาะตรงนี้ตรงบังโคลนเห็นไหม เนี่ย
เจาะตรงนี้เลย
เราก็จะทะลุขึ้นไปเหมือนดีมเราอะ
อ๋อ
ซึ่งผมไม่ชอบนะผมคิดว่าที่มันเสียของ <laughs> มันเสียบังโคลนนะผมประมาณนี้นี่ก็มาบอกราคาแล้วก็ที่มาของอะไรเพราะว่ามีคนเนี่ยทักถามมาเยอะก็คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน
799
สักรอบไปละ
อืม
ของในบ้านคนนี่ครับ
<chuckles>